ข้ารู้แล้ว ที่ซ่อนไททันอยู่ไหน นี่ไง ไปเลย อย่าไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกูเหรอเออ เช่ ไม่ได้แดกกูหรอก อย่า ไปด้วยควันของข้าไปเลย เออโหมาจากไหนเนี่ย พลังกูไงล่ะวิ่ง ตื่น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  เฮือบป่าไปเลย ไปเลยวู้ วู้ตัวเอง วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปผิดทางไปผิดทาง ผิดทางได้ อืม ดำน้ำดูดิ โอ้ขวานฉันนี่ ต่อป่าถึงแล้วนี่หว่า เฮ้ยรูถ้ำอะไรวะนั่นน่ะยักษ์ โคตรยักษ์เลยเฮ้อว่าและที่ซ่อนไททันอยู่ไหน ดำลงไปเลย